สวัสดีค่ะ วันนี้ <laughs> คนหันมาดูเต็มเลย วันนี้นะคะเราพามาดู กีฬาที่แตกต่างออกไปจากเดิมเล็กน้อยนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู LPGA กอล์ฟทัวร์นาเมนต์ของผู้หญิงนั่นเองค่ะ เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็ global มากจัดปีละครั้งนะคะ ที่ประเทศไทย ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่สยามคันทรีคลับที่พัทยาค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินเข้าไปในสนามนะคะ เดี๋ยวจะไปเดินตามดู เพราะว่าตอนนี้มีโปรระดับโลกหลายคนนะคะ รวมถึงโปรไทยด้วยวันนี้มีโปรไทยตั้ง 11 คนเนี่ยที่แบบว่าตื่นเต้นมากๆเลยก็คือวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็คือก่อนวัน final วันพรุ่งนี้เนาะก็เขาตีมาแล้ว 2 วันวันนี้วันที่ 3 โปรกอล์ฟสาวไทยนะคะที่เป็น rookie ก็คือน้องซิมณัฐกิตตาเขาลงแข่งครั้งแรกเนาะในรายการใหญ่อย่างนี้ แล้วก็ นำเดี่ยวเลยยังนำอยู่นะตอนนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะลองไปดูน้องหน่อยนะคะ แล้วก็รวมถึงโปรคนอื่นๆด้วยที่เป็นแบบว่าระดับ top ของโลกนะคะ ทั้ง Lydia Ko เนลลี่คอด้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูโปรจีนด้วยนะคะจิโน่อันดับ 4 ของโลก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูบรรยากาศกันนะคะ มาดูกอล์ฟนะคะ เราต้องเงียบๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไปเสียสมาธินักกอล์ฟนะคะ อยากให้มีการแข่งขันแบบ international แบบนี้อีกในไทยก็ต้องมีสปอนเซอร์อีกเยอะๆนะคะ เพื่อเป็นการยกระดับเวทีให้สาวไทยของเราด้วย ไปดูหลุมหนึ่งกัน ตอนนี้นะคะเรากำลังรอดูโปรลิลลี่นะคะ Muni He แฟนของอเล็กซ์อัลบอนนะคะ ติดตามเขาใน IG ตลอดเลยเพราะเขาน่ารักมาก ก็เลยเดี๋ยว ขอดูหน่อย ตอนนี้นะคะกำลังดูโปรจีน โปรจีนกำลังจะพัต หลุม9โปรจีนกำลังอยู่ที่2อยู่นะคะตอนนี้ คนมาดูโปรจีนเยอะมาก
Keep going, keep going.
ตอนนี้นะคะเราหาที่นั่ง station อยู่ตรงหลุม9รอ โปรไทยทั้งหลายนะคะมา ก็จะมีโปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำกำลังจะมาแล้วก็โปรซิมนะคะร้อนมากไม่มีที่นั่งเลยคนเยอะมากด้วย เรายังปักหลักอยู่ที่เดิมนะคะ กำลังรอดูเนลลี่คอร์ด้ามือวางอันดับ2ของโลกกำลังจะตีขึ้นมาบนกรีนนะคะ รอดูว่าจะเก็บเบอร์ดี้ได้หรือไม่ ตอนนี้คะแนนเนลลี่เป็นยังไง
-13
-13
ตามโปรจีนอยู่หนึ่ง
อ๋ออยู่ที่3นะคะตอนนี้เนลลี่ ยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่ามีพรุ่งนี้อีก1วัน เฮ้ยมีคนนึงตีขึ้นมาแล้วโอ้ สวย ใช้ได้ใช้ได้
โอ้โห
เนลลี่เหรอ เมื่อกี้เนลลี่เก็บพาไปนะคะ พัดแบบเฉียดไปนิดนึงแล้วก็ไม่ลงนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นโปรซิมของเรา เรามาดู rookie ของเรานะคะว่า จะยังนำต่อไปเดี๋ยวๆได้หรือไม่ เพราะว่าเมื่อกี้เนลลี่เขาก็พลาดไปแล้วหนึ่ง
โอ้
โปรซิมได้พาเมื่อกี้นะคะเพิ่งเก็บพาได้ เพราะว่ามา on ไกลไปนิดนึงก็เลย ไม่ได้เบอร์ดี้ ไม่เป็นไรยังนำอยู่ เราแบตโทรศัพท์เริ่มหมดแล้วนะคะ ก็เลยเดี๋ยว เข้าไปที่ Lounge ชื่อว่า Champions Club นะคะ Lounge เป็นบัตรที่ทาง TikTok ให้เรามานะคะ ก็คือเป็นคลับอยู่ตรง หลุม 18 เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งชาร์จโทรศัพท์แล้วก็รอดูอยู่แถวนั้นกันค่ะ
ทางออกครับเดินออกกับทางออก แชมเปี้ยนคลับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กี่ท่านครับ
นั่งพักอยู่ในลาวช์นะคะลาวช์ดีมาก มีแอร์เย็นสบาย อยู่ตรงหลุม 18 ก็ขอบคุณทาง TikTok เป็นอย่างสูงนะคะ แล้วก็ทาง IMG ด้วยนะคะ ที่ให้บัตรเรามา เดี๋ยวเรานั่งพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็หาอะไรกินนิดหน่อย เพราะว่าโปรตอนนี้เขาไปตีอยู่ประมาณหลุมแบบ 15 กันอยู่ ก็อีกแป๊บหนึ่งนะคะ ถึงจะมาถึงหลุม 18 ก็รอเขามาแล้วก็เดี๋ยวจะ พาไปดูกันต่อนะคะ ตอนนี้ตารางคะแนนก็คือโปรซิมของเรานะคะ ก็ได้ไปอีก1 under -17 แล้ว นำเดียว แล้วก็ที่ 2 คือ Atthaya นะคะ-16 ตามมาติดๆ เพิ่งตีไปหลุม 10 คนอื่นเขาหลุม 15 กันหมดแล้วสุดยอด ขอให้ได้นะ แต่ตอนนี้ไปหาอะไรกินกันก่อนค่ะ มีกาแฟ มีไอติม Monkey Shoulder ซาวเขา
ซาวแทร็ก ซาวแทร็ก
ซาวเขาซาวเรา
ยังก็อยู่เยอรมันเลย
ตื่นเต้นเวอร์
โอ้โห
ก็เหลือ15ไม่ใช่บอกที่15แล้วก็หลุม17นี่
ลงไหมเนี่ย
ตามมาสมัคร
โอ้ น่าจะลงได้ ว่า ยังไม่เยอะเท่ากัน เขายิงสายอีเกิลเขาชิปนะเขาชิปเขาไม่พัดเขาชิป
น่าจะโอเคนะ
คือไม่ อีเกิล
ไงมันจึ๊กอยู่แล้ว นี่ไงบอกว่าไง
ว้าว
ไม่โอเค อันนี้ไงก็หยุดอยู่แล้ว
เบอร์ดี้ชัวร์ ถ้าเดินดีๆ ถ้าเดินดีๆ
เข้าหลุมเร็ว เข้าเกินเลย
ระยะเขาถือ
ถอยชัวร์ ไม่ถอยเลย กดมากเมื่อกี้แต่ไม่ถอยเลย
นี่เดี๋ยวแบบ
เขาไม่เอาตาย
แล้วสีชมพูนั่น
ชาลี
เขาไม่เอาตายเขาไม่เอาตายเลยเขาเอาแต่ลูก
เขามือระดับท็อปของโลก
บางบางบางเลย
อืม
ตาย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 
มา
เจอมาก็เลยครับ
ตีกอล์ฟยังไงให้ขาขาวกว่าหน้าได้วะ
คนไทย จบวันแล้วนะคะในวันที่ 3 วันนี้นันได้คุยกับหลาย ๆ คนเลยนะ ได้คุยกับโปรพราวชเนตีนะคะ แล้วก็ได้คุยกับยี่หวานะคะ ที่เขาเป็นดาราช่อง 3เขาได้แข่งโปรแอมด้วยนะคะ ก็เก่งมาก ๆ นะคะ ได้พูดคุยกับเขาเรื่องบรรยากาศนะคะ ที่นี่ก็สนุกสนานคึกคัก แล้วก็วันนี้เนี่ยผลงานของโปรซิมเป็นที่จับตามองมากนะคะ ดูสิโปรซิมอยู่ตรงนี้ แฟนๆเขาก็มี meet and greet กันนะคะ
300 300เหรียญ300,000เหรียญ ยื่นให้พี่ซิมหน่อยยื่นให้พี่ซิม มันจะไม่เห็นเลยเอานี่เลยเสื้อหลังเสื้อเลยหลังเสื้อเลยลงทุนหน่อย
คุ้มแล้ววันนี้ นี่ได้ลายเซ็นโปรซิม เป็นไงล่ะ เราถือว่าเป็นผู้มาก่อนการ
ได้ลายเซ็นแชมป์ใช่ไหม
ได้ลายเซ็นแชมป์ก่อนการ แชมป์หรือเปล่าวะเราได้ลายเซ็นก่อนที่เขาจะดังระดับโลกไปกว่านี้นะคะทุกคน
ตั้งแต่หลุม 17อะ
เยี่ยมจริง วันนี้ก็เดี๋ยวกลับโรงแรมไปพักผ่อนแล้วนะคะ เช็คอินก่อนนะคะ ร้อนมากเหนื่อยมาก อากาศแบบสุดๆ